ครับสวัสดีครับก็วันนี้เราอยู่กับนะบริษัทที่ได้งานเกี่ยวกับการเทถนนในพื้นที่หมู่สามและหมู่สี่ชุมชนคลองใหม่ชุมชนคลองมะนาววันนี้เราก็อยู่กับทีมงานที่จะ เทเทในระยะแรกก็หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรในวันพรุ่งนี้นะครับจะเริ่มแล้วถ้าอากาศไม่แปรปรวนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเสร็จในระยะแรกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ
แล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสเต็งของปูนเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยซึ่งสูงมากเลยนะครับซึ่ง
ค่ะก็เพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นว่าสอนเพิ่งได้ยินเนี่ยค่ะ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันซึ่งถนนเส้นนี้จะได้คุณภาพของปูนเนี่ยที่สูง
ค่ะ
สูงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีประโยชน์กับชาวบ้านถือว่าเป็นเป็นประโยชน์ของชุมชนไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ ภูมิทัศน์ในฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีในโอกาสวันข้างหน้าต่อไปเนี่ยหากถนนเส้นนี้เสร็จแล้วซึ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถใช้สัญจรไปมากันได้ในชีวิตประจำวันได้สะดวกแล้วนอกเหนือจากการที่จะใช้ถนนเส้นนี้ในการสัญจรไปมา ถนนเส้นนี้ยังสามารถเป็นคันกั้นน้ำนะครับเพราะว่าระดับถนนนั้นสูงกว่าระดับน้ำในปีที่ผ่านๆมาจะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทุกคนที่สามารถใช้ถนนเส้นนี้สัญจรไปมาได้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ในอนาคตข้างหน้า
มันยอดมาก
ถนนแห่งนี้นะครับเราพูดถึงกันในอนาคตอาจจะเป็น สถานที่ออกกำลังกายให้กับชุมชน หมู่สามหมู่สี่ หมู่หกหมู่แปดได้มาเดินออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานกันซึ่งเป็นเกาะเล็กๆนะครับเป็นวงวงกลมเล็กๆนะครับก็บรรยากาศดีมีแต่สวนมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยแล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่พักอาศัยอยู่ข้างในนี้ก็มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำการเกษตรเกี่ยวกับการทำสวนปลูกส้มโอปลูกพืชผลทางการเกษตรต่างๆนะครับ วันนี้แล้วระยะเวลาที่ที่เราจะจะเทกันเนี่ย เหลือระยะเวลาอีกนานไหมครับที่จะเทไปถึงสุดจนหกร้อยแปดสิบ
น่าจะประมาณอยู่ที่ยี่ยี่สิบห้าวันค่ะ
ประมาณอีกประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนก็ว่าได้ถ้า
ยี่สิบ อ่าไม่เกินหนึ่งเดือนเสร็จค่ะ
ถ้าฝนฟ้าอากาศเป็นใจ
ถ้าไม่มีอุปสรรคถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆก็
นะ ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรใดถ้าฝนฟ้าสภาพอากาศเป็นใจถนนเส้นนี้อีกไม่เกินหนึ่งเดือนก็ขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับให้อดทนกันอีกนิดเดียวถนนเส้นนี้ก็จะสวยงามนะครับนอกจากจะสัญจรไปมาได้แล้วยังเป็นคันกั้นน้ำในฤดูน้ำหลากหรือว่าฤดูน้ำมากได้เป็นอย่างดีเลยก็ต้องขอบคุณ สภาเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับที่ได้อนุมัติ ถนนเส้นนี้ขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองไร่ขิงที่นำโดยท่านนายกจำรัดตั้งตระกูลธรรมแล้วก็ทุกๆท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้รีบอนุมัติโดยเร่งด่วนเพื่อทำถนนเส้นนี้ให้เป็นถนนที่ใช้สัญจรไปมาได้เนื่องจากของเดิมเป็นพื้นที่ต่ำเราได้ยกระดับขึ้นมาบางพื้นที่นะครับสูงถึง แปดถึงเก้าสิบ เซนเลยเกือบเกือบเมตรนะครับเนี่ยเรายกระดับถนนเส้นนี้ขึ้นมาสูงมากเลยใช่ไหมครับนายช่างสูงมากเลยก็ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองไร่ขิงและสภาเทศบาลเมืองไร่ขิงและทุกๆท่านนะครับที่ได้อนุมัติเร่งด่วนให้ทำเพื่อในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนี่ยจะได้มีถนนเป็นคันกั้นน้ำในตัวก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้ พี่น้องชุมชนคลองใหม่คลองมะนาวทุกคน
ขอบคุณชาวบ้าน
ขอบคุณชาวบ้านด้วยค่ะที่ให้ความ
ของเรา
ครับ
ร่วมมือเป็นอย่างดีเลย
ที่ให้ความร่วมมือ
อ๋อนี่ทางนี้ก็ได้รับคำชมเชยมาจาก
ชาวบ้านดีมากค่ะ
ผู้รับจ้างชื่นชมชาวบ้านหมู่สามหมู่สี่ว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยก็คือมีการดูแลเอาใจใส่เอื้ออาทรต่อกันอำนวยความสะดวกกันและกันเป็นอย่างดีทางผู้ประกอบการที่ทำ
ขอขอบคุณ
ถนนเส้นนี้ขอขอบคุณพี่น้องชาวหมู่สามหมู่สี่ชุมชนคลองใหม่คลองมะนาวที่ให้โอกาสได้เขามาทำงานแล้วก็อำนวยความสะดวกกันและกันตลอดเวลาครับขอบพระคุณครับครับ
Okay. Okay. Yeah.